ติดไฟสปอตไลท์ตอนแรกชินกรว่าสิบ่รับตั้งใจไปชั่งใจมากก็เลยเออรับรับรับลูกค้าก็มาจากทางในมั่วพุ่นละเพิ่นซื้อไฟมาพร้อมเด้อก็มีหน้าที่ต่ออย่างเดียวหลายคนก็ทักมาถามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ครับบางอย่างเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาบ่ได้รับเด้อแต่ว่าต่อฟงต่อไฟนี่ชินกรถนัดอยู่เรียนสร้างไฟมาโดยตรงเนาะอ๋อบ่ได้ก็จักสิว่าจังไดแล้วส่วนมากก็ลือแตรถเวฟล่ะบ่เวฟบ่ลือ <laughs> พีซีออก พี ซี เอ็ก บ่ทันได้รับเด้อครับเพราะว่ายังบ่เคยบายอ่ะหอยก็ตัดสายฟอกสายไฟเอาอันนั้นเสียบอันนี้แล้วก็จุไฟจูดบึ้ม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 เฮ็ดก็สิเบิดพอแค่เดี๋ยวกันลุมอุ้มไว้แต่พอมีประสบการณ์ต่อไฟก็สิต่อเป็นอยู่ดอกแต่ว่าเบิ่งคลิปนี้เราก็ไปต่อตามกันน่าจะเฮ็ดได้แต่คันให้ข่อยอธิบายเส้นนั้นเส้นนี้ข่อยเบิ่งบ่ออกจำบ่ได้แต่ก่อนมันบ่ได้มาชี้แจงให้ข่อยฟังแต่ต่อมาแมบมาแมบไปบ่ได้บอกข่อยปกติข่อยสิถามนี่เส้นนี้แม่นหยังเส้นนั้นแม่นหยังนี่ข่อยขี้คร้านถามเลยให้เพิ่นต่อไปล่ะลูกค้าถานำมานั่งต่อเล่นขึ้นรถเจ้าของบ่ได้เด้ต่อแล้วแล้วก็เข้มเจ็บดำให้มันเบิดเลยทีนี้ก็สิจูไฟเบิ่งสายแดงสายดำจูซ้ายจูขวาจูไปจูมากดสวิตช์ตับแตบตับแตบเอามันบ่ติดตัวนี้จังใดจังใดอ๋อยต้องเปลี่ยนเอาสายแดงมาฟังพี่สายดำไปฟังพุ่นเอาจูเบิ้งบัดที่นี่มาบออกเลยเห็นบ่พุ่นน่ะเลี้ยงเออเฮอสีขาวก็มีมีทั้งไฟเหลืองไฟขาวค่ะเพิ่นสิมาติดใส่อันใต้ตะเกียงรถเช็คไฟติดแล้วบัดนี้เฮาก็สิอันจุ้มสายใส่กันเบิดเลยมีหลายเส้นอยู่สายลูกค้าเอามาแล้วก็ชินกรตัดต่อใส่ไหมอันนี้ก็สิไปขันใส่ปอกแฮนตรงนี้แม่ข้างๆปอกนี่เดี๋ยวจงปองไว้อยู่สวิตช์ปิดเปิดเขาเอิ้นต่อตรงติน่าจะแม่นแล้วเนาะเป็นซีนโชคโหลดโชคตัดสภาพมื้อนี้ก็รับอยู่ว่าอันใดงานโดนๆใช้เวลาหลายก็ต้องติดต่อมาก่อนบางที่ชินกรก็บ่ว่างนัดมื้อนัดคิวก่อนซั่นเด้ว่าเฮ็ดโดน <laughs> ราคาก็ทักมาสอบถามกันก่อนก็ได้ไหวก็จังเฮ็ดคันชอบราคาก็จังเฮ็ดแต่ว่าคันว่าแพงคันบ่ทันได้ถึกใจก็บ่ทันได้เฮ็ดก็ได้จ้ะว่าอยากให้ทักมาหาก่อนอย่าฟ้าวมาเลยเพราะว่าบางที่ก็บ่อยู่ร้านไปมักส่วนชินกรออกใส่ออกครัวอยู่มื้อตุข่อยก็ปิดร้านมื้อก็ติดป้ายหน้าร้านว่าบ่เปิดมื้อก็ไปอ่านลานเลย <laughs> มื้อใดเมียบ่เปิดก็มีบ่ได้เปิดเป็นกิจจลักษณะเปิดเล่นเปิดหัวไปจังซั่นล่ะแต่ว่าหังมื้อลูกค้าโทรนำตาอันแปดโมงเช้าพุ่นบ่ทันได้ตื่นอยู่ <laughs> ใจก็อยากเปิดจริงจังให้ทุกมื้อนั่นแหละว่าข่อยบ่ไหวไงข่อยทำงานออนไลน์นำนอนดึกตื่นสวยป้าก็อยากได้เงินนะก็เลยเฮ็ดหน้าร้านพร้อมเจ้าของจอดลายสายอยู่ยังบ่มีเวลาเฮ็ดอยู่แต่รถลูกค้าไว้ก่อนเอาติดแล้วบัดนี้แป๊บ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 เปิดกุญแจสตาร์ทรถเช็คสายเช็คไฟว่ามันติดบ่เอาแล้วแล้วเฮาก็สิเกี่ยวอ้อมเอวมานี่ล่ะลงมาข้างหลังผู้ใดถามหาร้านก็ปักหมุดร้านชินกรการช่างมาได้เลยเด้อจ้าติดถนนใหญ่หาบ่ยากดอกบ้านมีร้านสอมร้านเดียวล่ะอยู่บ้านหน้าบ้านแต่ว่าคันผู้ใดอยากมาต่ออยากมาโหลดอยากมายกต้องทักมาถามเบิ่งก่อนเด้อการช่างบ่ว่างนะค่านอน <laughs> แล้วบัดนี้ก็จี้หน้าจี้หลังแล้วเอิ้นหยังก็เอาบัตรจี้มาจี้จี้ใส่ล็อกไฟใส่กันผู้ใดอยากเบิ่งแบบเงียบๆแบบบ่มีเสียงข่อยเว้าเฮ็ดใน YouTube ดีบ่ว่าเอาคลิปยาวๆแบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีเอาไปลง YouTube บ่ต้องใส่เสียงข่อยนะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้มักเสียงข่อยปานนั้นผู้ลางคนเพิ่นก็มักอยู่เพิ่นว่าพากดีเพิ่นเด้ <laughs> ย่องไปอีกอ๋อมันก็มีทั้งสองแบบแล้วเนาะทั้งคนมักทั้งบ่มักบ่เป็นหยังเฮาก็พัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะบัดที่นี่เรียบร้อยแล้วปิดกาบขันตะแกรงใส่แง่ๆๆๆขาอย่างทั้งล่างนี่เพิ่นเห็นเฮ็ดมาแล้วค่ะเพิ่นขันมาไว้ท่านกรก็ซุบไฟบับเข้าไปลองใส่เบิ่งแล้วน็อตมันต่ำยืดลงมายาวโพดก็เลยสิไปหาแหวนมาห้องจักหน่อยห้องแล้วๆก็พอดีจังโยกหน้าโยกหลังได้ปรับสูงปรับต่ำได้ขันแล้วแล้วตัวหนึงบัดนี้เหลืออีกตัวหนึงไฟสปอตไลท์บ่รู้ลูกค้าเพิ่นซื้อมาจากบาทเด้อบ่ได้ถามเพิ่นลืมแต่ว่าชินกรรับต่อหนึ่งร้อยหกสิบเจ้าว่าแพงบ่ถามแพงบ่อีกแล้วโหลดโชคว่าหันสองคลิปโอ้ยนั่นวันไหวเลยแพ งแพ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 งเพิ่นว่าเที่ยข่อยอ่านข่อยก็โอ้ยเนาะก็ว่าเป็นหยังมันก็มีผู้ถือผู้แพงล่ะเนาะจังว่าล่ะผู้ใดถือใจสร้างใดก็เฮ็ดสร้างนั้นถือใจราคาสร้างใดก็เฮ็ดนำเพิ่นได้มันก็เป็นเรื่องปกติแล้ววะข่อยคิดว่าในกรุงเทพก็สิแพงในเมืองก็จะแพงบ้านนอกก็จะถูกไปอีกว่าเป็นหมู่กันก็แบบบ่ต้องจ่ายน้อยหรือว่าเป๊ปซี่หยังสิก็มีหลายแบบอยู่ที่ว่าเขาเจ้าแบบเฮ็ดเอาอันเฮ็ดเอามวลหรือว่าเฮ็ดเอากำไรเอาเฮ็ดเอาหยังสิแหมเรียบร้อยละเช็คแล้วบ่หาบางคนเด้อก็ปรับขึ้นปรับลงได้นี่แบตเขาเจ้าอ่อนจักหน่อยไฟมันเลยกระพริบมันเสื่อมแล้วเขาเจ้าน่าจะต้องเปลี่ยนแบตใหม่มันจังจะโอเคปล่องไฟเฮาใส่ระบบเงือกเอาเด้อมือเงือกเอาน่ะนะมักต่ำมักสูงข่อยก็แย่งใส่ผนังกำแพงให้เบิ่งแล้วก็คันแน่นๆเลยจ้าชินกรบอกว่าเรียบร้อยค่ะบอกว่าใส่กระจกให้นำแน่ชินกรเกือบลืมกระจกให้เพิ่นอีกแล้ว